นี่เป็นบริเวณอาคารหลังใหม่นะครับของ สถานีคลองบางตาลนะครับ ยัง ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ รอตกแต่งนะครับ แต่ตัวอาคารนี้ ไปกว่า 100% แล้วนะครับ เหลือการเดินไฟนะครับ ตกแต่งภายในนะครับ ตอนนี้ช่อง สเตชันคนบ้ารถไฟอยู่ตรง ด้านหน้านะครับ อยู่ที่คลองบางตาลนะครับ ตอนนี้นู่นสถานีหลังเก่าเล็กมากเลยนะฮะ หลังใหม่จะใหญ่มากใหญ่กว่าเก่าหลายเท่าเลยนะครับ ตอนนี้ขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทาง ธนบุรีนะครับกำลังจะผ่านสถานีคลองบางตาลในอดีตนะครับ สถานีนี้นะครับ จะมีไก่ย่างบางตาลเยอะมาก เดี๋ยวนี้ไม่มีไก่ย่างมาขายแล้วนะครับ บริเวณนี้ ไปครับไปต่อครับไปต่อครับชิวๆครับชิวๆครับกับหนอมไหนชาแนลวันนี้พาเพื่อนๆนั่งรถไฟขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทาง ธนบุรีนะครับ ออกจากคลองบางตาลแล้วนะครับ กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับ นี่แหละครับ สะพานเกือกม้าหน้าโรงเรียนวังตาลวิทยานะครับวังตาลวิทยา